อ่ะพร้อมค่ะ แฟนแฟนเป็นแผลในปากใช่ไหมคะหมอบอกว่าเป็นอะไรคะ
อืมครับ มะเร็ง
มะเร็งในในแก้มตรงนี้มีแผลเปิดเลยกินอะไรไม่ได้
อืมเป็น ครับ
ให้อาหารทางสายยางคีโมไปกี่ครั้งนะคะ
สิบสามครั้ง
สิบสามครั้งอ่ะแล้วทีนี้ก็เลยไม่ไหว
อืมหนาวหมดเลย
เลย เออเลยมานี่
อืม
มานี่ทำไงบ้างคะ
มาถึงก็มาหาพระ
ค่ะ
ถึงก็พระในในย่าไป
อืม
ถึงก็ผมผมตำทิมมันเนาะทิมยาทิมใบก้อยกำหนึ่ง
ทิ่มใบข่อยตักกำหนึ่ง
กับถึงก็เกลือหนึ่งช้อนแกง
เกลือหนึ่งช้อนแกง
ที่ไม่เนียนนั่นน่ะ
ฮะ
ที่ไม่เนียนนั่นใบก้อย
ใบข่อย
เออ
ที่ไม่เนียนแปลว่าอะไร
ที่ไม่ละเอียด
อ๋อที่ไม่ละเอียด <laughs> ที่ไม่เนียนโอเคโอเค
เออ
อ่ะต่อที่ตำให้ละเอียดกับเกลือใบข่อย
ซึ่งซึ่ง ซึ่งเอาไปต้ม
ต้ม
ให้สุก
ต้มให้สุก
อืม
น้ำเยอะไหม
ซึ่ง น้ำก็ ครึ่งครึ่งลิตรแต่ว่า
ฮะ
ครึ่งครึ่งลิตรอืม
ครึ่งลิตรอ่าอ่า
ซึ่งก็เอามาอุ้ม
เอามาอมอมอมแต่น้ำกากไม่เอา
ครับเอามากรองนะซึ่งเอาแต่น้ำซึ่งมาอุ้ม
ค่ะ อ่า เออ
สามมือในเองหมดเลย
เหรอ
ครับ
ก็คือจากที่มันติดเชื้อเหลืองๆเป็นหนองอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นสีแดง
ครับ ครับ
สามครั้งสามครั้งนี่คือสามวันหรือว่าเช้ากลางวันเย็น
อืม
สามมื้อคือเช้ากลางวันเย็น
เช้าสามมือวันละวันละวุ้นวันละวุ้น
วันละหนเดียวเหรอ
ครับต้องอุ้มหมดเลยอุ้มนอน
อมนานเลยเหรอ
ครับเทพไปเลยว่า
อมแล้วแสบด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
สามวัน
สามวัน
จากจากหนองหนองก็แดง
จริงๆแกให้ จริงๆแกอุ้มไปเรื่อยๆนะแต่นี่อุ้มได้สามสามวันแล้วก็มันไม่อุ้ม
สามวันก็รู้เรื่องแล้วเอาก็เลิกเลิกอมเลย
อืม ครับ
หายแล้ว
เธอไม่ให้อะไรถึงก็กินยาแกแกให้ไปนะ
เออยาต้ม
ยาต้ม
ยาต้มอะไรอะ จำได้ไหม
ผมก็ มันเป็นเป็นทุ่งเป็นทุ่งเหรอ
ถ่ายไหม เออแล้วถ่ายไหมยาตัวนั้นอะ
ใช่
กินแล้วถ่ายไหม
มากี้ธรรมดาเลยนะ
เหรอ
ครับ
เออเออเออ แล้วหลังจากนั้นก็คือรักษาแค่เนี้ย
ซึ่งก็กินกินกินไปก็มันอย่างชัวเนาะ
เออ
แต่ว่าเชื้อมะเร็งกับยามันโตต้านกัน
อืม
ก็มียาอีกตัวของเราแกปลาในให้เรา
เปลี่ยนยาไปอีกตัวหนึ่ง
ไปว่านั้นคือว่านั้น กินเวลามันรุบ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 มัน
บุบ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 ก็คือแผลมันบุบบุบ
มาตั้งตัวแล้วมันเออไม่ว่ายาตัวยากับเชื้อมันสู้กันนะ
ทั้งตัวบุบบุบเลยเหรอ เหรอ
ครับ
แล้วก็คือมันบึบบึบในตัว
คือว่าเหมือนตัวยากับ
อ๋อ
ไอ้กับเชื้อโรคมันมันสู้กันซึ่งนอนไม่หลับนะ
ตัวเชื้อ มันสู้กัน นอนไม่หลับ
ซึ่งมันมันรุบริบรุบริบรุบริบ
ร้อน เออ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 
กระตู้มาตามปลานึ่งปลาโบยาไปแล้ว
แบบเปลี่ยนยา
อืม
อ๋อเปลี่ยนยาอีกถุงหนึ่ง
ไม่พอเราต้องเราต้องโตมาคุยกับปลาอยู่เลยพอกินไปเยอะ
อืมอืมใช่ ใช่
ก็ หัวมิ้นเอาหัวไม่เอาไม่ตีน
หัวเท่าแม่ตีน
เออ
อะไรหัวเท่าแม่ตีน
ขมิ้น
ขมิ้น <laughs> ขมิ้นหัวเท่าแม่ตีนโอเค
เออซึ่งก็ ซึ่งก็ หัวก้า
หัวข่าขมิ้นข่า
เออเตาไม่ตีนเรา
เท้าแม่ตีน
ตึงก็หัวกิ้ง
<laughs> ขิง
กับเตาไม่ตีนเรา
ขมิ้นข่าขิง
เตาไม่ตีนเรา
เท้าแม่ตีนหมดอ่ะเท้าแม่ตีนต้องจับตีนนะ
ตึงก็ใบ ตึงก็ใบเตยไว้นึง
ใบเตยใบหนึ่ง
ใบเตยอ้อม
ใบเตยหอมใบหนึ่ง
ตึงก็ทิ่มไม่ละเอียด
หืมตำที่ไม่ละเอียดจ้ะที่ไม่เนียน
อืม กับที่ไม่เนียน
<laughs> ใส่เกลือไหม
ตึงก็ไม่ใช่
เออ
ตึงก็ใส่น้ำไปหกสิบซีซี
หกสิบซีซี
ตึงก็บีบเอาแต่น้ำ
บีบเอาแต่น้ำ
กิน
กิน
ให้ ให้รูปริบ
ไอ้ที่บุ๊บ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 แล้วก็คือกินยาต้มตัวเก่าเหมือนเดิมแต่คือ
ไอ้นู้นกินเหมือนเดิม
แล้วก็คือเติมอียาตัวนี้
พอ พอกินยาตัวนู้นมันสู้มันจะไม่มาแรงมันสู้กับยานะ
เออ เออ
ซึ่งพอทิมยานั้นไปปุ๊บพอกินเข้าไป
เออ เออ
ให้
เฮ้ย อันอันนี้กี่เดือนกินอยู่กี่เดือนก็คือพอกินตัวตัว
ไม่กี่วันเลยกินสักวันสองวัน
กินสักวันสองวันแล้วก็สามารถกินยาต่อได้โดยที่ไม่ไม่วูบไม่วาบไม่สู้กันละ
ไม่
เอออ่ะแล้วคือทั้งหมดทั้งมวลกินยาต้มไปกี่เดือน
นี่กินเป็นสิบโอเลย
สิบหม้อ
สิบโอและสิบถุง
สิบถุงแต่ถุงแบบตัวยาดม
คือว่ามันให้เร็วนะแต่ว่าเรา อ่านมันให้กล้าแต่นะ
ใช่ใช่ สิบถุงก็สิบเดือนเองนะ
ครับ
สิบเดือนก็อมสามวันอมตัวยานะ
ไม่ยานี่ต้องกินทุกวันนะ
เอออมยานั้น
เช้าเย็นต้องกิน
ยาอมในปากอะสามวันแผลหายก็กินกินข้าวได้เลยถูกไหมพอแผลเริ่มหายก็เริ่มกินข้าวเองโดยที่ไม่ต้องใส่สายยาง
ไม่
แล้วก็พอกินยาต้มมันก็เริ่มสู้แล้วเริ่มสู้สู้ก็กินไอเนี่ยขิงขิงข่าขมิ้นตำ
ข้ามินอ้วกกิ้ง
เออขิงขิงข่าขมิ้นตำแล้วก็คั้นน้ำ
กิ้ง
คั้นกับน้ำหกสิบซีซี กินปุ๊บ
ซึ่งก็บีบเอาแต่น้ำ
เออ บีบเอาแต่น้ำแล้วก็กินยาต้มต่อไปจนครบสิบเดือน
ครับ ครับ
แล้วไปตรวจไม่เป็นแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
โม่ตกใจโม่โรงพยาบาลโม่ว่าอืม
หมอตกใจเลย
เออโม่ก็โม่ก็ว่าตายไป
หมอหมอบอกว่าทำไมไม่มาตายไปยังอะไรเงี้ย
โม่โม่โม่ก็โทรไปเลยนะ
เหรอ
ซึ่งเราเราไม่โทรเราไม่รับซึ่งพอลั่งมา
ก็คือจากจากตรงเนี้ยจากแก้มมาลามไปปอดละ
ครับขึ้นสมองเลย
หาย ขึ้นสมอง
แกเป็นเพลงนี่ไม่ความรู้มันเลยตั้งเลย
อุ้ย แล้วที่เราไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกครั้งตอนท้ายเนี่ยเราเราไปอวดหรือเราไปอะไร
แก
<laughs> ไปเช็คอีกทีให้ชัวร์
ไม่ไอ้พอไปโม่เห็นโม่ตกใจโม่แกว่ารักษา
เหรอ อืม
โม่คนแกว่าทุ่งไปโม่ โม่ว่าโรดมาได้ยังไง
รอดมาได้ยังไงเออ ยินดียินดีเดี๋ยวนี่เป็นหมอได้แล้วนะรู้ยารู้ยาสามตัวแล้วนะ รู้ยาสามตัวไปเป็นหมอได้แล้วนะ
ซึ่งก็ปวดที่ร่างเจ็บหัว
เออ ใคร
ซึ่งก็ เมียเนี่ย
เออ
ซึ่งอาจารย์
เออ
อาจารย์ในทีม ลูกมาระ
ลูก
ลูกมาระ
ลูกมะระ มะระไอ้อันเล็กๆขี้นกหรือว่ามะระลูกใหญ่ๆลูกเล็กๆมะระขี้นกเนาะ
ลูกเล็กๆนะมาระ มาระขี้นกนะ
เออ
กับอัวมินกับขมิ้นเออติมติมติมตึงน้ำมันก็ดี
กับหัวขมิ้นอ่า หกสิบซีซี
เออตึงก็กินเลย แกบุญว่าตามโมงก็ให้
หายอันนี้อยู่ในช่วงสิบเดือนที่กินยาไหมหรือว่าอ๋อก็คือแบบ
ครับ ช่วงในนั้นนั่นคือวันเรียยาเรียนเนาะ
อืม
ผมก็ว่าเมียผมมันตายแล้วเมื่อนี้
อืม
นี่อาจารย์แกเก่งเหรอ
เอา ดึงขึ้นมาไม่ให้ตาย ไม่งั้นเราเป็นม่าแย่เลย
อืม
เออไม่มีใครมาปิดทีวีให้เราเลยนะ
ครับแต่วันนี้หมอพนนี่
อืม ที่หนึ่ง
เนี่ยเป็นอะไรผลแรงเรื่อง
เนาะเก่งจริงๆแล้วแบบตำราที่ทิ้งไว้ดีมาก
แต่ว่าเวลาต้มยาต้องเอาเจอเกนะ
เหรอ
เอาเจอเนี่ยหมอพนกัน
ตอนต้มตอนต้มเราก็ตั้งจิตไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับเนี่ยเราเราก็
เออ
ว่าไปเลยเนาะ
อืม
แต่ถ้าแต่ต้องเอาเจอเกกัน
อืม
ว่า ยานี่เป็นจิตเป็นใจอยู่นะ ไอ้ไอ้
อืม อืม
โอเคต้นตำรับ
ใช่ใช่เพราะว่าเหมือนแบบว่าเหมือนอาจารย์พระอาจารย์อ่ะก็คือเป็นสายเดียวกันตำราเดียวกัน
เกเกได้ให้กับผมโมโมตัวนี้
เนาะ
โมเกเป็นมาเร่งมาก้นมัน
ใช่ใช่ใช่ โอเคขอบคุณมากเลยค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
สุดตู
ฮะ
ตู
ตู่ตู่เออเอาไว้ต้องเป็นหมอตู่แล้ว เออรู้ยาเยอะแยะเนี่ย
ไม่ช่วยได้เลยนะ
เออ
ไม่ได้ช่วย
แล้วนี่พาคนมาหาหมอด้วยอนุโมทนา
กูพามาหลายคนแล้ว
พามาหลายคนโอ้เนี่ยบุญกุศลเนาะ ให้เขาหายเนาะ โอเคขอบคุณมากค่ะขออนุญาตไปแชร์นะคะเป็นวิทยาทานให้แบบเผื่อคนป่วย นะเขาจะได้แบบไม่นึก
ครับถ้าเป็นเพศในป่านี่จัดเจนเลย ใบ
เห็นมากับตา
ใบโค้ยกับ เกลือ
ใบข่อยเกลือต้มน้ำ
กับที่ไม่ละเอียดนะ
หืม
ที่ไม่ละเอียด
ที่ไม่ละเอียดที่ไม่เนียนอ่ะที่ไม่เนียนเอาภาษาเราที่ไม่เนียนโอเคขอบคุณค่ะ
ที่ไม่เนียนนะที่ไม่เนียนนะ ไม่